เอาละครับในวันนี้พี่คุจะไม่อยู่ในแคมป์ไฟนะครับนี่เราจะไปอยู่ข้างนอกกันเออเรามาทำคอนเทนต์แบบนี้กันบ้างดีกว่าดูซิว่าจะได้กี่วันจะเอาสักพันวันเลยมา <laughs> เออพี่เอาอาชีพ Necromancer มานะครับแบบว่าผมจะได้มีลูกน้องอะไรอย่างงี้ไงเออจะได้แบบมีคนช่วยหน่อยนี่มาคนเดียวนะ เอ้ยเดี๋ยวนะ ผมจะไม่อยู่ในแคมป์ไฟนี่หว่าผมจะจุดแคมป์ไฟทำไมวะอ๋อต้องจุดนี่ถ้าเราไม่จุดแคมป์ไฟเราจะออกข้างนอกไม่ได้นะครับโอเคเรื่อยๆครับสบายๆชิลๆอ่าตอนแรกเราก็คราฟแผนที่ก่อนเอ๊ะแต่ทำไม ของพี่อยู่ๆก็กลายเป็นภาษาอังกฤษแล้วเนี่ยที่จริงมันเป็นภาษาไทยนะ อันนี้คือถ้ำค้างคาวนะเราจะไม่ลงไปนะครับเพราะว่าไปแล้วไม่คุ้ม ใครอยากดูว่าข้างล่างมันมีอะไรนะพี่ทำคลิปเอาไว้แยกแล้วคลิปตะลุยถ้ำค้างคาวไปดูได้บอกเลยว่าลงไปนี่โคตรไม่คุ้มแถมอันตรายสุดๆเลยนะ <laughs> ไม่มีหีบให้เปิดสักอันนึงอะข้างล่างอะมีแต่อะไรก็ไม่รู้ อ่ะเดี๋ยวน้องๆถามเออพี่พี่แล้วพี่ไม่อยู่ในแคมป์ไฟพี่จะไปอยู่ไหนพี่จะไปอยู่ในถ้ำเหรออ๋อไม่นะพี่จะเล่ร่อนไปเรื่อยเลย <laughs> ก็คือไม่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งอะค่ำไหนนอนนั่นแบบนี้ดีกว่าน่าสนุกดี ก่อนอื่นเลยไปหาปืนก่อนนะครับเราไม่มีอาวุธเลยตอนนี้ โหพูดถึงปืนก็ได้ปืนเลยสุดยอด เดี๋ยวเราจะไปหาลัทธิมาทำเป็นพวกพ้องเรานะครับ เออเราเอา Necromancer มานี่เราทำให้ลัทธิกลายเป็นลูกน้องเราได้ อ่ะกลางคืนแล้ว โอ้นี่ไงลัทธิอยู่กันตรงนี้นี่เอง มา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  จัดการก่อนนะครับ อืมเอายิงพลาดเอาพลาดอีกปะโธ่ <laughs> เก็บวิญญาณ สูดเข้ามาต้องใช้สามอันนะครับถึงจะชุบได้หนึ่งตัว ตรงนี้น่าจะมีแค่สองตัวแน่เลย ก็ยังชุบไม่ได้แฮะ โอ้โหได้ปืนยาวสวย คือตอนนี้เรามีอุปสรรคก็คือเราไม่มีอาหารนะครับเพราะว่าเราจะไม่อยู่แคมป์ไฟไงเราย่างอาหารไม่ได้นะครับในเมื่อเราจะไม่กลับบ้านนะครับเราจะต้องเก็บดอกไม้ให้ได้เยอะๆนะครับเพราะว่าเราจะไปแลกกับแฟรี่ทำให้มีเบอร์รี่เกิดขึ้นทั่วแมปเลย แบบนี้เราน่าจะพออยู่รอดได้ อ้าวกลางคืนซะแล้วว่าจะไปแลกดอกไม้ซะหน่อยปะโธ่ อืมดวงวิญญาณเราก็มีแค่สองดวงอ่ะขาดอีกดวงเดียวก็จะได้ลูกน้องตัวแรกละ งั้นวันนี้เรานอนที่นี่ก็แล้วกันเรานอนในธนาคารนะครับเออนี่มีอยู่ในนี้น่าจะปลอดภัยดี ไหนดูซิได้อะไร ได้ขวาน ก็ยังดีเรายังไม่มีนะครับ ยี่กวางไปไหนอ่ะกวางไม่มาเลยนะ ที่จริงปกติกวางน่าจะโผล่มาไล่เราแล้วดิเอ้าน้องหมาสวัสดี ยืนมองอ่ะเราไม่ออกไปเป็นอาหารนายหรอกนะ อุ้ย อยู่ๆไอ้ตัวนี้ก็โผล่มา มาก็มาเป็นอาหารเราสิเอ้ยตีไม่ได้อะไรวะ โอเคกินดิบนะครับ โอเคเดี๋ยวไปแลกของกับแฟรี่ก่อนนะครับเราต้องการเบอร์รี่จำนวนมากเลยตอนนี้ไม่งั้นเราจะหิวตุย เบอร์รี่มา อุ้ยเจอบ้านกับพยาบาลเดี๋ยวเดี๋ยวขอแวะก่อน กระสุน ในหีบมีอะไรขอดูหน่อยสิ อึ๊บผ้าพันแผล โอ้สุดยอด เอ่อในนี้โอ้โหผ้าพันแผลเพียบเลยทำไมตอนเล่นคนเดียวนี่ได้ผ้าพันแผลเยอะมากเลย <laughs> ตอนเล่นหลายคนนี่คือไม่ค่อยเจอเลยผ้าพันแผลผมเนี่ย โอ้พอดีเลยเจอสถานที่ตกปลานะครับเดี๋ยวเอาคันเบ็ดสักนิดนึงเผื่อเราจะได้ไปตกกันข้างนอกอ่ะเก็บมาไว้อุ๊ย ฮังกรีแล้วอะตอนนี้ผมหิวแล้วนะครับต้องหาอะไรกินโดยด่วนแล้วไม่งั้นเดี๋ยวตุย โอ้เสื้อเกราะหนังโอเคเอามาก่อน อาจจะต้องกินหมาตัวนี้นะ เอออัลฟานายมาเป็นอาหารฉันเถอะ ขอกินหน่อย งำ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 เดี๋ยวผมจะเอาพวกเชื้อเพลิงอะไรที่ได้มานะครับไปใส่กองไฟเนาะให้วงมันกว้างขึ้นอีกไม่งั้นผมจะแคบมากเลยนะครับตอนนี้มันแค่กองไฟเลเวลสามเลเวลสี่เองอะเราจุดกองไฟไงแต่เราไม่อยู่แบบนี้ถือว่าไม่ขี้โกงนะ <laughs> ถ้าไม่จุดเลยก็มาถึงก็กองไฟเลเวลหนึ่งก็เดินอยู่แถวบ้านนะไม่ได้ไปไหน โอ้วันนี้ลัทธิบุกนะครับพอดีเลยผมจะได้ดวงวิญญาณแล้วก็จะชุบชีวิตลัทธิมาเป็นพวกเราหนึ่งตัว อืมใส่ไปสุม เฮ้ยเฮ้ย อะไรอะเดินเดินเข้าบ้านเราเลยเหรอเดี๋ยวนี้ เอามามามาเดินเรียงคิวมาเลย ก็จริงสิเรามีไอ้นี่นี่ บักปืนเร็วใช่ไหม อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิดกดผิดมันต้องสามสี่ดิไม่ใช่สองสาม สามสี่สามสี่ เฮ้ย อะแกบักแล้วเหรอ เราไม่สามารถยิงเร็วได้แล้วเหรอเดี๋ยวนะขอลองหน่อย พอได้อยู่นี่หว่าเอากระสุนหมดเลย บ้าจริงไม่น่ายิงเล่น โอ<laughs> เคดวงวิญญาณเราตอนนี้มีสีดวงแล้วนะครับชุบได้หนึ่งตัวเอาตัวนี้ก็แล้วกันมามาเป็นพวกเรา อ่าตั้งชื่อให้มันหน่อยนะครับชื่ออะไรดี สมชาย อ่าสมชายคือ เพื่อนเราตัวแรกนะครับ มาสมชายเดินตามข้าพเจ้ามา ข้อเสียอย่างเดียวเลยของลูกน้องเราเนี่ย คือมันจะไม่ตีใครเลยนะครับนอกจากเราจะโดนศัตรูตีหรือไม่เราก็ตีศัตรูมันถึงจะไปตีอ่ะสมมุติ ตรงนั้นมีหมาอยู่หนึ่งตัวใช่ไหมเดี๋ยวจะยิงนะครับเอาหาย อ๋อนี่ไงในน้ำเราโจมตีมันนะครับเดี๋ยวสมชายจะวิ่งไปตีมันในน้ำอือไป บวก เออสุดยอดผมว่าผมน่าจะไปช่วยเด็กได้แล้วมั้งนะเราจะได้ร้อยวันเร็วๆไงอุ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ถ้ำแรกอืมนัดเดียวก็ตุยแล้วไอ้พวกนี้ อืม ขอลองบักปืนกลหน่อย นี่มันมีคนบอกผมว่าพี่ใช้หลายปืนไงโหย ใช้ปืนเดียวก็ได้น้องนี่ผมสลับกับหอก <laughs> เอากุญแจเสียบไป อ่ะเดี๋ยวน้องๆจะสงสัยน้องที่เพิ่งเข้ามาดูนะเอ้ยพี่ยิงเร็วทำยังไงก็คือกดสลับ อย่างเช่นผมเอาปืนเอาไว้ช่องที่สี่ใช่ไหมผมก็กดสามสี่สามสี่สลับกันน่ะเออเร็วๆมาไอเด็กน้อยเด็กจิ๋วมานี่ โอเคเอาเด็กมาส่งแล้วเราก็จะไปผจญภัยข้างนอกต่อนะครับ ตามคอนเซปต์เดิมเราจะไม่อยู่ในนี้ยกเว้นจะมีลัทธิบุกเราค่อยมานะแล้วก็เพื่อความตื่นเต้นนะครับผมจะโยนไฟฉายทิ้งไปเลย เออเดี๋ยวจะขี้โกงเกินกวางไล่ก็ส่องไฟฉายมันง่ายเกินไปแบบนั้นอ่ะ อุ้ย นกฮูก สมชายมานี่เร็วเดี๋ยวมันจะเสกหมามา ชัวร์ชัวร์ เตรียมพร้อมนะสมชาย มาไหม เฮ้ยไม่มีว่ะ นึกว่ามันจะเสกหมามา อุ้ยนี่โรงพยาบาลที่เรายังไม่เข้ามา เปิดเลยโอ้โหพยาบาลเยอะมากห้าอันแล้วเนี่ย หกอัน <laughs> โอ้ยที่นี่ที่นี่ ที่คราฟตรงนี้นะครับมันจะมีพวกลัทธิอยู่เราจะได้ดวงวิญญาณ โอเคผมจะลุยนะ เออสมชายคุง จัดการเจ้านี่ก่อน ช่วยยิงช่วยยิงเฮ้ย เอาสมชายตาย โถ่เอ้ยทำไมกระจอกเงี้ย โอ้ยเรียบร้อยเลยหลุมศพสมชาย <laughs> อ่ะพวกลัทธิสามตัวมันอยู่ข้างในนี่แหละผมจะพังเข้าไปนะโหยทำไมพังยากพังเย็นเงี้ย เฮ้ยเหนียวไปปะเนี่ยโอ้โหกดจนเมื่อยโอเคมา แอบยิง อืม อีกตัวหนึ่ง วิ่งไปตีเลยก็ได้ไป ชืบชืบชืบได้ดวงวิญญาณมาอีกสามอ่ะเรียกเลย เราจะตั้งว่าสมชายใหม่นะเราให้โอกาสนายอีกรอบนะสมชาย อุ้ยกลางคืนจะมาแล้ว สมชาย เราต้องหาที่หลบแล้วเดี๋ยวกวางมันไล่เราแน่ พอดีเลยเราหลบบนนี้แล้วกัน อีกสามวิกลางคืน อยู่บนนี้อยู่บนอุ้ยอุ้ยเฮ้ยมันตามมาได้หมาตาม โอ้ยเจ้าสมชายอยู่ข้างล่างไปนะ ไม่เป็นไรครับสัตว์ป่าไม่ทำอะไรสมชายเพราะว่า สมชายมันจะไม่โจมตีนะครับมันก็ไม่ทำอะไรกัน อุ้ยดอกไม้เพิ่มสวย เฮ้ย ไปยืนบนหมาเลยเหรอเพื่อน เดี๋ยวก็ถูกกินหรอก เรายิงไปก่อนแล้วกัน นายจัดการอัลฟาได้ไหมเพื่อนเราจะยิงนัดหนึ่งนะที่เหลือนายตีนะโอเคอะ เออสวยโหยทีมเวิร์กสุดๆลงมาเก็บเนื้อหน่อยดิกำลังหิว คืนนี้เจ้ากวางไม่น่าจะมาแล้วไปเราเดินต่อเลยก็ได้ไปสมชายตามมา ตามพี่คุมาสมชาย โอ้ยเจอโรงพยาบาลอีกแล้วเหรอ เฮ้ย เจอโรงพยาบาลเยอะมากเลยนะที่ตอนเล่นหลายคนแล้วไม่เจอ เจออีกโอ้โหสามอัน <laughs> อ่ะเจ็ดแปดเก้า พยาบาลเก้าอันแล้วเนี่ย เออไหนๆก็ผ่านแฟรี่แล้วแลกหน่อยเอาพริกเอาพริก อ่า เราเจอที่ช่วยเด็ก คนที่สองเหรออุ้ยไม่ใช่ คนที่สามอะหมี เราไหวไหมผมว่าไหวแต่พอตีปุ๊บสมชายมันจะไปตีหมีแล้วหมีก็จะตีสมชายตาย เดี๋ยวก่อนไว้ก่อนไว้ก่อนต้องรวบรวมกำลังพลก่อนนะครับ โอ้ยบาเรลถังน้ำมันกับเพชรสวยอุ้ยกลางคืนมาอีกแล้ว เออ กลางคืนมางั้นเราอยู่ที่นี่ก่อนก็แล้วกันนะสมชายฉันจะขึ้นไปอยู่ด้านบนนะนายเฝ้าด้านล่างโอเคป่ะสมชายมันโง่นะครับมันปีนบันไดไม่ได้ <laughs> กระโดดอยู่นั่นแหละ อุ้ยนกฮูก อุ้ย โหยมันลงมาเกิดในบ้านเลยเหรอ อย่า มันอาจจะเสกหมามาได้เอ้ยนั่นไงว่าแล้ว ลงไป อือ เอ้า สมชายโดนกับดักตาย กับดักใครอ่ะ เอ้ยไม่ใช่กับดักเอาอ๋อมันคือป้ายหลุมศพอะไรนายโดนหมีตบเอ้ยโดนหมาตบทีเดียวตายเลยเหรอ กระจอกจริงๆ <laughs> นั่นมันเสกหมามาอีกแล้วไอ้พวกนี้นี่ชอบเสกหมา ผมไม่ชอบเลยนกฮูกมันขี้โกงอ่ะ คือพอเรามันเกิดข้างเรามันห้ามเราวิ่งใช่ไหมแต่มันดันเสกหมามากัดเราคุณดูดิความโกงของมัน แล้วมารัวเลยนะ นั่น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  อ่า เสกหมา โอเคไป ตัวเอ้ยสมชาย กระจอกจริงๆ โอ้ผมเจอถ้ำถ้ำที่สองนะครับ ลุยเลยแล้วกัน เราจะได้แบบหนึ่งร้อยวันเร็วๆ อัลฟานี่ต้องใช้กระสุนสองนัดเลย น่าจะยังมีพอมีอยู่เหลือห้าแล้วเอายิงติดอีก บ้าจริง เฮ้อ อุ้ยฟ้าผ่าฟ้าผ่า นิ่งๆนะ นิ่งๆนะได้กันทุกคนลูก นิ่งๆนั่นแหละ กระสุนหมดแล้วปืนยาวผม ไหนเปิดกล่องดูสิ พยาบาลใหญ่ โอ้โหพยาบาลสิบอันเลยกับพยาบาลใหญ่หนึ่งอัน โอ้ อ้าววันนี้ลัทธิบุกนะครับไปเราไปเก็บดวงวิญญาณที่บ้านกัน กระสุนปืนไม่มีแล้วอ่ะกระสุนปืนสั้นเหลือแค่ เออสิบนัดนะครับน่าจะพอไหวอยู่ ศัตรูน่าจะถ้าจะไม่ผิดน่าจะสามตัว หนึ่งสองสามสี่สี่เลยเหรอ โอเคเก็บตัวยิงไกลก่อน อื้ออื้อ แล้วก็ยิงไอ้พวกนี้เอายิงพลาดหนึ่งนัด เอาพลาดสองนัด พลาดได้ยังไงอะเป้าก็อยู่ที่มันไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ อื้ออื้อ โอเคที่เหลือจะต้อง ใช้หอกสู้และวน เดินวน อื้อ เอาละ ได้ดวงวิญญาณมาโอเคเราได้ดวงวิญญาณมาห้าดวงแล้วนะครับ มามามาลุกขึ้นมา เอาล่ะสมชายเราให้โอกาสนายอีกครั้งนะพอแล้วนะอย่าตายนะเข้าใจไหมเออเล่น safe safe หน่อย โอ้โหชุดเกราะเหล็กโอเคได้อยู่เกราะเหล็กก็ได้ อุ้ยนี่ไงที่นี่ ที่นี่แหละเต็มไปด้วยลัทธิเลยมันเป็นค่ายนะครับ เอาแล้วมาสมชายเรามาบุกค่ายกัน สมชายอยู่ไหนวะอ๋อนู่นเดินมาแล้ว นายอยู่หลังเรานะ เข้าใจไหม อย่าลุยเดี่ยว โอ้ยลูกตุ้มนะครับ นี่นี่ แอบยิง โอเคมา ได้ดวงวิญญาณเพิ่มโอเคเราชุบได้หนึ่งตัวนะครับเอาตัวนี้แหละ เราจะให้ชื่อเขาว่าเออสมคิดก็แล้วกันเป็นเพื่อนสมชายนะสมคิด โอเคสมชายเราสร้างคู่หูให้นายแล้วดูแลเพื่อนดีๆด้วย เอาสมชายเดินติดหน้าต่างอีกกระโดดไม่ได้วิถุงยักษ์เยี่ยม ในนี้มีอะไรไหมอุ้ยมีกล่องอีกสวย อือ ถุงยักษ์ซ้ำสมคิดเอาเปล่าเรามีซ้ำอ่ะ ไม่เอาสินะ อุ้ยนี่ไงเจออุ้ยประตูหนีบอ้า ช่วยด้วยประตูหนีบเอาแย่แล้วแล้วมันหนีบแบบนี้จะออกยังไงวะเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยต้องแทรกตกใจนึกว่าเรียบร้อยเลย <laughs> ประตูหนีบ เสียชื่อหมดเลยนะถ้าตายอ๋อยิงติดอีก วิกลางคืน กระโดดยิงก็ไม่ได้ด้วยอ่ะ ค่อยๆค่อยๆ วิกระสุนหมด วิกระสุนหมดเลย สมคิดมานี่ ทำไมพรรคพวกผมมีแต่คนโง่อุ้ย มันตีเราช่วยด้วยสมคิด อือเออคือพวกนายต้องช่วยเราแล้วล่ะ เหลือศัตรูอยู่ข้างล่างอีกประมาณสองคนน่ะนายไหวไหมอุ้ยไม่ใช่สองคนนี่หว่าเยอะเลย ทำไงดีวะ อุ้ยสี่ตัว อุ้ย อุ้ย มาแล้วมาแล้วล่อมาทีละตัวช่วยหน่อยช่วยหน่อย ช่วยหน่อยเออเยี่ยม เหลือหน้าไม้ ปุ๊บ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 เดินล่อเดินล่อให้มันมาให้มันมา อุ้ยหมามาจากไหนเนี่ย เออ เออเออ โอเค ไปลุย ไอ้พวกนี้มันตีมันตีไกลนะครับเราเดินโยกได้ ซิกแซกซิกแซกอื้ออื้ออื้อ เรียบร้อย เอาล่ะเราจะทำการชุบชีวิต อืมคนที่สามลุกขึ้นมาแล้วสินะ สมหมายแล้วกันนะตระกูลสม <laughs> ไป นี่ผมยังไม่เจอกวางไล่เลยนะเจอแต่นกฮูก อุ๊ยหิว แย่แล้วหิวอ่ะ อาจจะต้องจัดการเจ้าพวกนี้นะช่วยหน่อยได้ปะ อื้อตีมันเราจะเอาเนื้อมัน อื้ออุ้ยโอ้โอ้ ใครตบหัวเรา ใครตบหัวเรานอนคว่ำเลย งำงำงำ ยืนเฝ้าหน่อยนะพี่น้องตระกูลสมสมชายสมคิดสมหมาย <laughs> ฉันจะคาบเตียง แปะลงไปโอเคกลางคืนแล้วตามกฎนะครับเราจะไม่อยู่ในแคมป์ไฟ ออกไปผจญภัยกันพวกพวก หิวอีกแล้ว เจอแต่เจอแต่นกฮูกหรือไงเนี่ยฮะ เอามันกรีด มันกรีดก็วิ่งสิ กฎก็คือห้ามเข้าแคมป์ไฟนะครับ โอ้ยทำไมวิ่งเร็วจัง โอ้ยโดนแล้ว ต้องหาที่แอบอุ้ยนกฮูกมันวิ่งโคตรเร็วเลย โอเคขึ้นนี่ขึ้นนี่ขึ้นนี่ ขึ้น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 ว้า มันตามขึ้นมาเหรออย่าอย่าอย่าตามอย่าตามหิวแป๊บ อุ้ยแย่แล้วอ่ะผมหิว เพิ่งกินไปเมื่อกี้เองหิวอีกแล้ว ถ้าไม่ลงไปหาอาหารนี่ตุยแน่เลยอ่ะ ไปหาอาหารดีกว่าไป มามามาเจ้าอาหารขอกินหน่อยขอกินหน่อยหิวหิวหิว โอเคแล้วก็เอา นกฮูกมันติดบั๊ก <laughs> เสร็จโจร เพิ่งได้ยี่สิบเจ็ดวันเองเหรอ โอ้ยช้ามากเลยนะแสดงว่าเราต้องช่วยเด็กแล้ว ช่วยเด็กกับคราฟเตียงนะครับ เดี๋ยวนะผมลืมคิดไปถึงเราจะไปบุกถ้ำหมีแต่ว่ากระสุนเราไม่มีเลยเราจะบุกยังไงเนี่ย <laughs> ต้องหากระสุนอุ้ย โอ้โหนี่มันแหล่ง กองกำลังเลยนี่หว่า ถ้าจัดการในพวกนี้ได้เราได้วิญญาณเพียบเลยนะ มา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 สมชายสมคิดสมหมาย จัดการมันจัดการมัน อือไปตีมัน เออนั่นแหละตะลุมบอลเออสวย ได้ดวงวิญญาณ กี่ดวงละสี่ดวง ชุบก่อนหนึ่งตัว โอ้ โอ้โดนยิง เอาไอ้พวกเพื่อนๆเราไปเดินติดอะไรตรงนั้นแล้ว โอ้ย ช่วยก่อน อือตัวนี้ด้วย นั่นแหละเมื่อกี้เรามีคนไม่ได้ตั้งชื่อหนึ่งคนนะครับเอาเป็นสมปองแล้วกันอ่าคนที่สี่แล้วก็ชุบได้อีกหนึ่งตัวนะครับนี่ สมใจเออ โหสุดยอดเรามีห้าคนแล้วนะครับสมชายสมคิดสมปองสมหมายสมใจ <laughs> อุ้ย เราโดนบุกอย่างนั้นเหรอ เปิดโอ้ขวานแดงสุดยอดโอเคไปพวกเรา มีศัตรูอุ้ยไอหมานี่โอ้ ตกใจหมีสู้มันสู้มันเออเออโอเคทุกคนยังไม่มีใครตุย เยี่ยม โหยกระสุนไม่เหลือแล้วอะ สู้ไหม ไม่มีกระสุน แต่ผมวิ่งไปตีแล้วผมวิ่งออกให้ลูกน้องจัดการน่าจะได้อยู่ โอเคเลือดผมเยอะอยู่มาตีหนึ่งทีแล้วก็วิ่งหนีลูกน้องจัดการเออเออสุดยอดโอเคเราเหลือครบไหม สมชายสมหมายสมปองสมใจอะแล้วนี่ใครเนี่ย เออ โอเคสมคิด <laughs> สมคิดไม่รอด ไป อุ๊ยกล่องแดง เอาสวยได้อย่างนี้ คุณนาย อุ้ยลืมไปเลยนี่หว่าว่ามีลัทธิอยู่เรายังไม่ได้เคลียร์ เออเพื่อนๆทั้งสี่คนของเราที่มีชีวิตรอดอยู่ไหวไหมเนี่ย น่าจะไหวนะ มาบุกอือ สู้มัน สู้มันเออเออนัวนัวนัว ไป ไป อืมนั่นแหละสวย มีอีกมีอีก เออ โหเพื่อนเราโคตรแข็งแกร่งเลย อืมอืมตัวสุดท้าย มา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  โอเค โอ้โหไม่มีใครตุยเลยอะสุดยอด อุ้ยได้ดวงวิญญาณเพียบเลยเอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวขอชุบชีวิตสมคิดก่อน สมคิดตุย อีกคนนึงคนสุดท้ายเอาเป็นเสื้อแดงบ้างกันแล้วกันมา มีสมอะไรอีกบ้างอะที่ยังไม่ได้ตั้ง สมศักดิ์เออสมศักดิ์ นี่สมศักดิ์โอเค อ้าวไม่ได้อีกยาวเกิน แค่นี้ก็ได้กันนะดอนเด็กกาลันไม่ต้อง โอเคทีนี้ลูกน้องผมก็หกทับหกแล้วนะครับเต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วทีนี้ทีมเรานี่โคตรแข็งแกร่งเลยไม่มีใครทำทำอะไรเราได้แล้วเนี่ยฮะไป ลุยกลางคืนเราก็ไม่กลัว เอาแล้วเพื่อนเราไม่วิ่งตามมาแล้ว ฮัลโหล เราน่าจะเสกได้นะอ๋อนี่นี่วิ่งตามมาแล้วโอ้โหมากันเต็มเลย นกฮูกอีกแล้วเหรอ ไม่เจอกวางเลยนะ แอบแอบหลังต้นไม้แอบหลังต้นไม้ อย่าให้มันเห็นโอ๊ยหมาหมา อุ้ยจัดการหมาแป๊บเดียวเองสุดยอด อ้าวเดี๋ยวนะ มันเพิ่งบินขึ้นไปมันลงมาอีกแล้วเหรอนกฮูกขี้โกงไปปะ นั่นโอ้โหมันเสกอัลฟามา โอ้โหเสกปุ๊บมันลงมาต่อเลย เดี๋ยวคอยดูนะมันเสกมาอีกผมอยู่กลางวงเพื่อนๆเลยอะ โอ้บินขึ้นบินลงบินขึ้นบินลงว่างมากหรือไง อือตามสวย อุ้ยพยาบาลเหลือแค่สองอันเองอะ โอ้ยหิมะลง โอ้หือ มันลงมาอีกแล้ว โอเคเดี๋ยวผมจะคราฟเตียงเพิ่มก่อนก็แล้วกันนะตอนนี้เราได้ขวานแดงมาแล้วเราก็ตัดไม้เลย พวกนายอะเฝ้าด้วย โหโคตรมาเฟียเลยมา เอาละตอนนี้เราได้เตียงที่สามแล้วเพิ่มวันได้สักนิดสักหน่อยก็ยังดี เดี๋ยวเราจะดูเอ่อเด็กคนที่สี่เราจะไปบุกกันเลยมาอยู่ตรงไหน อยู่ทางนู้นอย่างนั้นเหรอ ตามข้าพเจ้ามาแถวตอนเรียงหนึ่งกันมาเลย เฮ้ยอะไรไล่หลัง ว้าวกวางสวัสดีไม่เจอกันนานเลย ไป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 รีบวิ่งรีบวิ่ง รังเด็กน่าจะอยู่แถวๆนี้ เฮ้ยเฮ้ยทำไมอยู่ๆก็วิ่งเร็วอ่ะ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยโอ้ เฮ้ยเดี๋ยวพี่น้องเหล่าพี่น้องเอาวิ่งลงไอ้นี่กันหมด โอ้ยทำไมไม่เดินหลบเล่าโอ้ยเดี๋ยวจะตายจะตายจะตายผมแอบในนี้แป๊บมันน่าจะตีไม่ได้ เนี่ยไงเรียบร้อย <laughs> จะพวกโง่ โอ้ยเหล่าพี่น้องของเราเดินลงกับดักหน้าตาเฉยเลยเมื่อกี้ เอาละเช้าสักที เฮ้ย เกือบไม่รอด โอ้ยแถวนี้หมีเยอะนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย มาไล่พี่น้องช่วยด้วย พี่น้องคนอื่นไปไหนกันหมดอะ ทำไมเหลือสองคนน่ะ เดี๋ยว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  โอ้ยเอามันลงไปตายกันในนี้ ผมก็ว่าทำไมมันเหลืออยู่สองตัว อ้าวเรียบร้อยผมก็ไม่ได้ดูไงว่ามันลงไปตายกันในกับดักกันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยมาโถเอ้ยได้กี่วันเนี่ยสิบสี่วัน โอเค ไว้เท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้า เศร้าเลย <laughs>